สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมย์นะคะ ช่อง Black Box 4.0 นะคะ พูดทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนโลกนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่เมย์ทำเป็นคลิปปกตินะคะ เสื้อผ้าชุดเดิมก็อย่าแปลกใจ เพราะว่าเมย์อัดในวันเดียวกันนะคะ ปกติก็จะมีไลฟ์สดในวันจันทร์พุธศุกร์ตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ แต่เนื่องจากไปเที่ยวก็เลยจะงดตัวไลฟ์สดไปช่วงหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกันใหม่ตอนวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ วันศุกร์เนอะ ไม่คิดว่าไม่จำไม่ผิดนะคะ ก็ยังไงก็ตามเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ วันนี้เมย์จะมาคุยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเงินกับความมั่งคั่งนะคะ เรื่องที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเงิน โอเค ถ้าจะถามว่าเรื่องอะไรที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเงินมากที่สุดในสายตาของเมย์นะคะ นั่นก็คือเรื่องของความเป็น ต้องบอกว่าเป็น store of value นะคะ หลายๆคนมักจะบอกว่าเงินนะคะเป็น store of value แล้วก็คิดว่าเงินนั้นควรที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ต้องบอกว่าเงินเนี่ยถูกออกแบบนะคะ เงินถูกออกแบบมาให้ค่อยๆลดมูลค่าลงอยู่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆ ถูกออกแบบให้ลดมูลค่าลงอยู่แล้วนะคะ แต่คำว่า store of value ที่เราได้ยินกันในความหมายใน meaning ของเงินที่เป็น fiat money เนี่ยนะคะ มันคือการ store of value แบบถ้าสมมติวันนี้เมย์มีเงิน 100 บาทสมมตินะ สมมติวันนี้เมย์มีเงิน 100 บาท เอาไปซื้อ สมมติว่าเงิน 100 บาทซื้อข้าวได้ 1 จาน สมมตินะคะ วันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าเมย์มีเงิน 100 บาท เมย์ก็ควรที่จะอะไรคะ ซื้อข้าวได้ 1 จานเหมือนเดิมถูกไหม อีก 3 วันข้างหน้าเมย์มีเงิน 100 บาท เมย์ก็ควรที่จะซื้อข้าว 1 จานได้เหมือนเดิม แต่ถ้าปีหน้านะคะ ข้าว 1 จานราคา 100 กับอีก 2 บาทนะคะ ถามว่าโอเคไหม จริงๆ อันเนี้ยก็ยังโอเคอยู่ หมายถึงว่าอะไร หมายถึงโอเคในสายตาของ policy maker นะ ในสายตาของรัฐบาล ในสายตาของธนาคารกลางนะคะ เพราะว่าโดย ธรรมชาติแล้วเนี่ยเป้าหมายของธนาคารกลาง นะคะ ทั่วโลกตอนนี้นับตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมานะคะ คือช่วง Hamburger Crisis เป็นต้นมาเนี่ยธนาคารกลางก็ ตั้งเป้าหมายว่าควรที่จะมี เงินเฟ้อนะคะอยู่ที่ 2% ต่อปี อันนี้เป็นตัวเลขที่เขามองว่า healthy หรือมองว่าสุขภาพดีคือสุขภาพของเศรษฐกิจนั้นดี เนื่องจากว่าเวลาที่เศรษฐกิจมีการเจริญเติบโตเนี่ยย่อม เขาเรียกว่า by product หรือว่ามันไปส่งผล กับอัตราเงินเฟ้อนะคะ ทุกๆ ครั้งที่มีการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจย่อมจะต้องมีเงินเฟ้อติดมาด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าไม่มีเงินเฟ้อเลยเนี่ย แปลว่าไม่มีการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นในสายตาของ policy maker การมีเงินเฟ้อเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็น แต่ห้ามมีเงินเฟ้อมากเกินไป นะคะ อย่างที่ก่อนหน้านี้ตอนช่วงหลังจากโควิดเนอะหลังจากที่ทุก policy ทำมานะคะ ในการแจกเงินก็ดีในการทำ QE อัดฉีดเงินเข้าสู่ ระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆ ตอนช่วงโควิดเนี่ยเราก็เกิดสภาวะของเงินเฟ้อ นะคะที่มันสูงมากๆเลยเนี่ย อันเนี้ยการที่เงินเฟ้อสูงมากเกินไป นะคะ อันเนี้ย policy maker จะเริ่มไม่โอเค เพราะว่า เขาก็จะมองว่ามันมีความผันผวนที่สูงเกินไป นะคะ มันไม่ควรที่จะมีความผันผวนบนราคาที่เพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยนำมาสู่ policy ของทุกๆธนาคารกลางที่มีแนวโน้มนะคะ ที่จะต่อสู้กับ inflation หรือว่าเงินเฟ้อด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของ store of value เนี่ยกับเงิน นะคะ เงินมี store of value แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแค่เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้เงินในฐานะของความที่เป็น ตัวกลางในการใช้จ่ายเงิน เท่านั้น นะคะ และนี่คือบทบาทของเงินที่สำคัญที่สุดคือการเป็นตัวกลางในการใช้เพื่อที่จะเป็น นำไปแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ นี่คือหน้าที่บทบาทของเงินที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น store of value นะคะของเงิน ไม่ใช่ store of value เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าต่อไปเรื่อยๆในอนาคต การมีเงินสดอยู่ในมือเปรียบเสมือนกันที่เรามีสภาพคล่อง นะคะ สามารถที่จะนำเงินนั้นไปจับจ่ายใช้สอยซื้อขายแลกเปลี่ยน นะคะ เท่านั้น และเพื่อที่จะให้เรามีชีวิตที่ดี เราก็ควรที่จะมีสภาพคล่องที่เพียงพอ หรือว่ามีเงินสดที่เพียงพอนั่นเองในการที่จะใช้ทำการซื้อขายจับจ่ายใช้สอยทำให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพ นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากว่าเรามีเงินสดน้อยเกินไปแปลว่ามีสภาพคล่องน้อยเกินไปอันนี้ก็เริ่มลำบากแล้วถูกไหมในขณะเดียวกันถ้ามีเงินมากเกินไปหรือมีสภาพคล่องที่มากเกินไป นะคะ การเก็บเป็นเงินสดก็ไม่ช่วยทำให้ใครมีชีวิตที่ดีขึ้นเช่นเดียวกัน นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีเรียกว่ามีเงินสดที่เยอะเกินไป นะคะ มีเงินสดที่เยอะเกินไปแล้วเราก็เก็บในรูปแบบของเงินสดไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ มูลค่าของเงินนั้นจะค่อยๆลดลงอันสืบเนื่องมาจากเงินเฟ้อที่ทุกๆ policy maker ต้องการ นะคะ เพราะว่ามันมากับการเจริญเติบโต ทีนี้ ถ้าหากว่ามี excess หรือว่าเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่า สภาพคล่องส่วนเกินนะคะ หรือมีเงินสดส่วนเกิน มีเงินสดเยอะเกินไป สิ่งที่ทุกคนทำเลยก็คืออะไรคะ เปลี่ยนรูปแบบจากเงินสดไปเป็นสิ่งอื่นๆ ไปเป็นทรัพย์สินอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น เป็นอสังหา เป็น digital asset เป็นทองคำ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงินสด และเราคาดหวังว่ามันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต นะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือการบริหารจัดการทรัพย์สินของตัวเองนะคะ ถ้าหากว่ามีเงินน้อยเกินไปต้องไปเพิ่มให้มีเงิน เขาเรียกว่าต้องไปเพิ่มเงินสดให้เพิ่มมากขึ้น cover กับสิ่งที่อะไรคะเราจะต้องใช้ เราจะต้องการใช้จ่าย แต่ถ้ามีเพิ่ม หมายถึงว่าถ้ามีเยอะเกินไป ก็ต้องเปลี่ยนมันให้เป็นทรัพย์สินอื่นๆ เพื่อที่จะอะไรคะ รักษาความมั่งคั่งของตัวเอง ไม่เช่นนั้นเนี่ย ความมั่งคั่งมันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าหากว่าเรายังคงถือเป็นเงินสดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเงินสดกับความมั่งคั่งจึงไม่เหมือนกัน นะคะ เป็นคนละเรื่องกัน การมีเงินสดจัดว่าเป็นความมั่งคั่งไหม ใช่นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อเวลาผ่านไป ถ้าเราไม่ต้องการให้ความมั่งคั่งของเราลดลง เราต้องเปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนเงินสดให้ไปเป็นทรัพย์สินอื่นๆ เพื่อรักษาความมั่งคั่ง แต่ทีนี้เมื่อต้องเปลี่ยนให้เป็นอื่นๆ เพื่อรักษาความมั่งคั่ง สิ่งที่เราจะต้องพบเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของความเสี่ยง นะคะ ทุกๆการเปลี่ยนทรัพย์สินเนี่ย เมื่อเปลี่ยนทรัพย์สินไปเป็นสิ่งอื่นๆ อย่างเช่นเปลี่ยนไปเป็นหุ้น เปลี่ยนไปเป็นทองคำ เปลี่ยนไปเป็นอะไรอะ digital asset นะคะ ไปเป็นพันธบัตร ไปเป็นอะไรก็ตาม ทุกอย่างมีความเสี่ยง เนื่องจากว่ามูลค่าของทรัพย์สินต่างๆ มีขึ้นและมีลงเมื่อในแต่ละช่วงเวลา คือแต่ละช่วงเวลาเนี่ย ทรัพย์สินแต่ละอย่างเนี่ย มันจะมีการเคลื่อนไหวของราคาที่ไม่เหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการที่จะมีความมั่งคั่งการลงทุน ความรู้ทางด้านการลงทุนจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ เพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะรักษาความมั่งคั่งของตัวเองเอาไว้หลังจากที่เรามีอะไรคะ มีเงินสดที่มากเพียงพอ มีสภาพคล่องให้กับตัวเองที่มากเพียงพอ และสภาพคล่องส่วนที่เหลือ นะคะ ที่เยอะเกินไปนั้นก็ควรที่จะนำไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอื่นๆ เพื่อรักษา ความมั่งคั่งของตัวเอง นะคะ ก็จะย้ำอีกทีนึงว่า skill หรือว่าทักษะในเรื่องของการลงทุนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากในโลกที่อะไรคะ ในโลกที่policy maker ต้องการการเจริญเติบโตและต้องการเงินเฟ้อ นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ วันนี้เมย์ไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ